สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้จะมารีวิวเครื่องตัดหญ้าข้ออ่อน gx35 นะครับ ตัวนี้ไปเจอที่ร้านรับซื้อของเก่านะครับ แต่ไม่ได้เอามาหรอกนะครับผม แต่เห็นแล้วเสียดายนะครับ ก้านแท้ด้วยนะครับ ดูแล้วเครื่องนี้น่าจะมีปัญหานะ ก้านก็แท้นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็สายตัวนี้น่าจะไปหาตัวหัวเครื่องหาคลัตช์นี่ก็แท้หมด ดูๆ แล้วตัวไม่แท้มันมีอยู่ตัวเดียวก็คือตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยฝาครอบฝาอะไรเนี่ยดูเป็นแท้อยู่นะ ผมมองดูนะครับ ซึ่งตัวแท้เนี่ยเขาบอกว่ามันต้องมีตัวหนังสือปั๊มนูนนะครับ เป็นภาษาอังกฤษ Honda gx35 นะครับ ตัวนี้ผมเช็คดูโดยละเอียดแล้วไม่มีนะครับ ส่วนตัวแล้วฝาถัง ถังทุกอย่างแท้หมดนะครับ เป็นของเดิมติด แต่ว่าเสียอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้น่าจะแคร้งหรือเสื้อสูบลูกสูบมีปัญหานะครับ น้ำมันเครื่องแห้งเนี่ย ขนาดตัวดึงเนี่ยผมมองดูยังเป็นตัวแท้เลยนะครับ มันก็เลยอาจจะต้องได้ทำการเปลี่ยนเสื้อ เปลี่ยนเสื้อสูบ เปลี่ยนแคร้งอ่างน้ำมันเครื่องนะครับ ทำให้ตัวนี้นะราคาตกเลยนะครับ สำหรับคนที่จะเอาไปซ่อมต่อหรือว่าเอาไปขายนี่ราคาไม่มีนะครับ พอราคาไม่มีเนี่ย เพื่อนช่างที่ไปเดินร้านรับซื้อของเก่าที่เขาทิ้งแล้วก็ไม่มองนะครับ ตัวนี้ถ้าจะให้ดีก็คงจะแยกนะครับ แยกเป็นอะไหล่นะครับ แยกก้าน เอาข้อ เอาก้าน เอาอะไรไปนะครับ ไปขาย ส่วนเสื้อก็อาจจะต้องได้ทิ้งนะครับ อย่างสวยนะครับตัวนี้ ดูแล้วสภาพดี น่าเก็บนะครับ แต่ว่าไม่ได้เอาหรอกนะครับ เพราะว่าก็เอามารีวิวให้เพื่อนชมว่ามันสวยมันงามขนาดไหนนะครับ มันไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับใครที่ต้องการไปตัด ข้อเสียอย่างเดียวคือตัวนี้มันหนักนะครับ มันหนัก สะพายหลังก็จริงนะครับ แต่ว่าหนัก หนักกว่าทั่วไปนะครับ บางคนอาจจะว่า เออ ข้ออ่อนมันให้ตัวดีนะครับ มันตัด มันแรงเหวี่ยงอะไร มันคล่องอะไร แต่ว่าผมมองดูแล้วนะครับ โดยส่วนตัวที่ใช้ตัดหญ้านี่ จะไม่ให้น้ำหนักข้ออ่อนนะครับ ไม่เล่น มันดูเกะกะยังไงไม่รู้นะครับ แล้วก็หนักหลังด้วยนะครับ โดยส่วนตัวมองว่าหนักหลังนะ เพราะอันนี้มือเร่งยังดีนะครับ ใช้ได้ สวิตช์ปิดเปิด โอ้โห อย่างสวยนะครับ ก้านตัวนี้ถ้าใครไปปล่อยต่อขายต่อก็ได้เกือบพันเลยนะเนี่ย แต่ว่าอันนี้ก็ โอ้ อย่างสวยนะครับ แต่ไม่เล่นนะครับ ผมไม่เอานะครับ ไม่เก็บด้วยตัวนี้ เพราะว่ามันหนักนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ